สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิ เพ็ญผกานั่นเองนะคะหรือว่ายูกิไหทองคำนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกิก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่หลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับยูกินะคะเราก็จะเห็นนะคะว่าทุกครั้งที่เธอไปออกงานนะคะก็จะมีแฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยนะคะไปรอติดตามที่หน้าเวทีเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะใครที่แบบว่าอยู่ไกลก็จะไปส่งกำลังใจให้กับเธอเนี่ยถึงหน้าเวทีเลยหรือว่าถ้าใครที่แบบว่าอยู่ไกลนะคะก็จะมีการแบบว่าติดตามผ่านทางไลฟ์สดนะคะหรือว่าแบบว่าก็มีการส่งมาลัยน้ำใจหรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจยูกิเนี่ยมาโดยตลอดนะคะแฟนๆหลายๆคนก็ต่างมีการพูดถึงกันนะคะแล้วเราก็ได้เห็นกันนะคะถึงความสามารถของยูกิแล้วก็ความตั้งใจของเธอนะคะเราเนี่ยก็ได้เห็นอยู่ตลอดเลยนะคะแฟนๆเองก็ต่างส่งกำลังใจนะคะให้กับยูกิเนี่ยไม่ขาดสายเลยนะคะก็ถือได้ว่าเราก็ได้เห็นกันนะคะแล้วเธอเองเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าทุกครั้งบนเวทีเนี่ยนะคะเธอก็จะมีการนำเพลงใหม่ๆแกะเพลงใหม่ๆเนี่ยขึ้นไปร้องบนเวทีเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะเพราะว่ายูกิเองนะคะก็อยากจะนำเพลงที่แบบว่าฮิตอยู่ในช่วงนั้นหรือว่าเป็นกระแสอยู่ในช่วงนั้นแล้วก็แฟนๆเนี่ยกำลังชอบฟังในช่วงนั้นเนี่ยนำไปร้องบนเวทีนั่นเองนะคะก็ได้เห็นกันว่าเธอเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แกะเพลงเนี่ยไวมากๆนะคะแฟนๆก็ต่างแบบว่าชื่นชมในความสามารถของเธอแล้วก็ความเก่งรอบด้านของเธอนะคะแล้วยูกิเองเนี่ยนะคะเธอเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าก็แบบว่าชื่นชอบศิลปินเนี่ยหลายๆคนมากๆเลยนะคะเธอเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงนะคะพูดถึงแบบว่าศิลปินหลายๆคนที่เธอเนี่ยชื่นชอบนะคะแล้วเธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการนำเพลงของศิลปินที่เธอเนี่ยชื่นชอบนะคะไปร้องบนเวทีไปถ่ายทอดให้แฟนๆเนี่ยได้ฟังกันอยู่ตลอดเลยนะคะก็มีทั้งนักร้องลูกทุ่งนะคะแล้วก็นักร้องเพลงหมอลำที่เธอชื่นชอบแต่ว่าอย่างล่าสุดเนี่ยนะคะเหมือนว่าเธอเนี่ยก็ได้มีการแชร์โพสต์นะคะของนักร้องอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าเป็นนักร้องที่แบบว่าตำนานจริงๆคนนี้ไม่ว่าจะออกเพลงครั้งไหนเนี่ยนะคะก็ฮิตติดกระแสแฟนคลับเนี่ยนะคะถล่มเยอะมากๆเลยนะคะก็คือแฟนคลับแบบว่าถล่มเยอะทั่วบ้านทั่วเมืองอะไรอย่างนี้ก็คือแบบว่ามีคนชื่นชอบเขาเนี่ยเยอะมากๆสำหรับอาหารมนแคนแก่นคูนนะคะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะคะที่ถือได้ว่าทุกครั้งที่ออกเพลงมาเนี่ยนะคะก็ฮิตติดกระแสแล้วก็เป็นที่รู้จักแล้วก็หลายๆคนก็ต่างชื่นชอบกันเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะสำหรับมนแคนแก่นคูนนะคะรวมทั้งยูกิด้วยนะคะที่เธอเนี่ยก็บอกเลยนะคะว่าเธอเนี่ยเป็น เอฟ ซี คนหนึ่งแล้วก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งของมนแคนเลยก็ว่าได้ แล้วเธอเนี่ยนะคะก็แบบว่าชื่นชอบมากๆสำหรับครั้งนี้นะคะมนแคนแก่นคูนเนี่ยนะคะก็ได้มีการ โพสต์นะคะเป็นเพลงใหม่ว่าแฟนบอกว่าบอนะคะก็คือเป็นเพลงใหม่ของเขานะคะแล้วยูกินะคะก็ได้มีการแชร์นะคะแล้วก็บอกว่าเพลงใหม่อ้ายมนแคนนะคะแล้วก็ได้มีการใส่เป็นรูปหัวใจนะคะแล้วก็ครั้งนี้ก็ได้มีการแชร์นะคะข้อความนี้ของมนแคนแก่นคูนแล้วก็ได้มีการพูดถึงนะคะว่าเพลงใหม่เนี่ยจะมาแล้วแล้วเธอก็แบบว่าตื่นเต้นเหมือนกันที่จะได้ฟังเพลงนี้ไม่แน่นะคะเราก็อาจจะเห็นยูกิเนี่ยนำเพลงใหม่ของมนแคนแก่นคูนเนี่ยนะคะขึ้นไปร้องบนเวทีเลยก็ว่าได้ยังไงก็ต้องรอติดตามนะคะแล้วก็รอติดตามรอเชียร์แล้วก็รอส่งกำลังใจแล้วก็รอดูกันนะคะว่ายูกิเนี่ยจะนำเพลงนี้เนี่ยขึ้นไปร้องบนเวทีหรือเปล่าหรือว่าก็อาจจะเห็นเธอเนี่ย cover นะคะผ่าน Instagram ผ่านอ่า Facebook นะคะผ่าน Story หรือเปล่าก็ต้องมารอรับชมกันซึ่งยูกินะคะเธอก็จะมีการบอกว่านำเพลงใหม่ๆเนี่ยมาร้องอยู่ตลอดเลยนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสำหรับยูกิ เพ็ญผกาที่เราเนี่ยนะคะก็ได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ